คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋ามีทุนในบัญชีอยู่ที่ 500 บาท หนูจ๋าจะมาเล่นเกมที่เล่นยังไงก็แตก เล่นยังไงก็แตก <laughs> Fortune OX ท่านวัวของเราเองนะคะ ไปเราไปเริ่มต้นกัน หนูจ๋ามีทุนอยู่ที่ 500 เราก็เบ็ดกันน้อยๆไปก่อนเนาะ อ่ะโอเค ไปค่ะ ไหนดูซิว่าวันนี้ไม่เอาเยอะ เอากำไรแค่แบบว่า500 500 1,000ก็พอแล้ว300ก็พอ <laughs> เพราะคือแบบ ช่วงนี้เกมแบบแตกยาก เป็นเพราะเขาอาจจะปรับปรุงระบบอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเกม มันก็มีไม่กี่เกมหรอกที่หนูจ๋าชอบเล่นแล้วมันแตกบ่อยๆ ไปดูกันนะคะ ตามคลิปที่หนูจ๋าเคยลงไว้ มา ยังได้อยู่ กด auto spin ไปเลยนะคะ มาที่วัวทองมาไหม ตอนนี้หนูจ๋ากด auto spin อยู่ที่ 30 ครั้งนะคะ เอ้ย มา ใครที่เป็นแฟนคลับหนูจ๋านะคะ หนูจ๋าแจกรายชื่อไว้ให้แล้วนะ ไปหาดูตามคลิปนะ ว่าเป็นคลิปไหนมีรายชื่อตัวเอง แล้วก็ inbox มาหาหนูจ๋านะคะ มารับโค้ดเครดิตฟรีไปเล่นกันเลยนะคะ แฟนคลับนี้คือหนูจ๋าคัดเองนะสำหรับ คือแบบคัดรายชื่อมาเองเลยอะว่าคนเนี้ยได้อะไรอย่างเงี้ย ไปหาคลิปดูนะคะว่าคลิปไหนจะมีรายชื่อประกาศบอกท้ายคลิปเลย อ่ะ เบ็ดกันเองละแล้วเรากดแบบรัวๆละ กดแบบรัวๆก็ได้อยู่ มา ส้มเข้าบ่อยฮะ เนี่ย ส้มมาอีกแล้ว พูดถึงก็มาอีกแล้ว มา ริ้วริ้วริ้ว มา ได้เท่าไหร่ยังไม่ทันดูเลย น่าจะสามแถวปะ 3-4 แถวปะ 2 แถว โอเค ได้มา150 ได้อยู่ ไปไป เพิ่มเบ็ดกันหน่อย เพื่อความน่าตื่นเต้น <laughs> เพราะมันเท่าทุนอยู่อ่ะ มันยังแบบต้องเพิ่มเบ็ดให้มันได้กำไรนะ <laughs> ถ้ามันจะแตกดี มาเสี่ยงกันค่ะ มาแล้วพี่วัวมาแล้ว เราจะได้อะไรคูณ10กันไหมไปดูกันเลย ชอบที่สุดเลยตอนเลสปินเนี่ย คือมันตื่นเต้นอ่ะ เคยได้คูณ10แล้วแบบแตกแบบมาเลยจ้า big win เท่าไหร่น่ะ500หรอ โอ้ ได้มา630บาทเลย แต่ถ้าได้แบบคูณ10นี่ก็น่าจะประมาณ1,000มั้ง ไม่ใช่1,700 700เออ ใช่ ไอ้ที่ว่ามันได้มาครบงั้นขาดมาอันนึงเนาะ เออ เนี่ย ถ้าสมมติว่า อีส้มนั่นลงมาอีกนิดนึงนะ หนูจ๋าก็จะได้แบบ700ใช่ เพราะว่ามันคูณ10ไป ลองไปกันต่ออีกนิดนึง เผื่อจะแบบ อุ้ยได้กำไรมาแล้ว1,500อ่ะ พอไหมหนูจ๋า <laughs> ยังไม่ยอมหยุด อีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วกัน มาไหม มาจ้า เฮ้ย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  มันเลยไปได้ยังไง <laughs> มา จะได้คูณ10ไหมรอบนี้ มา ยังไม่ได้ โอ้ย ได้ส้มแน่เลยอ่ะ ยังไม่ได้ส้มเลย เออจะได้อะไรเนี่ย ประทัดชัวร์ มันนานแล้วไง นะ ได้แค่2อันเอง อ่ะ โอเค ก็ยังได้กำไรถือว่ายังได้กำไรอยู่ มา ยังคงเบ็ดอยู่ที่7บาทนะคะ อ่ะ ยังกดไม่หยุด ยังกดไม่หยุด เธอจะเอาถึงไหนเนี่ย ได้กำไรมาแล้วควรที่จะหยุดได้แล้วนะยายหนูจ๋าเอ้ยยังได้อยู่ คือแบบว่าถ้าสมมติเราไปต่อเราก็แบบ จะเสียนะ ตอนนี้กำลังลังเลว่าจะว้าย <laughs> คงต้องไปต่อแล้วแหละอีกนิดนึง มันก็ลดลงมาแล้วว่าจาก1,000อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกันเผื่อมันแตกเนาะ เผื่อฟุกเผื่อฟุก เฮ้ยเสียวอ่ะ หยุดดีไหมอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยแตกลงมา800แล้วพอแล้วได้ big win นี้พอได้ big win นี้แล้วปิดคลิปแล้วค่ะ หนูจ๋าไม่ไปต่อแล้วแน่นอน เพราะว่า ไหนได้เซได้มาเท่าไหร่ นิดนึง ไปแล้วอะได้มา1,000แล้ว ปิดคลิปเลยดีไหม คือปิดคลิปไปเนี่ยคือแบบว่า ยังเพิ่มเบ็ดอยู่ อ่ะ สักหน่อยแล้วกัน เผื่อมันได้อีกนิดนึงเนาะ มา นี่ไง มาแล้ว ไหนดูซิจะได้เท่าไหร่ ถ้าได้เข้ารอบนี้ปุ๊บพอเลยนะ ไม่ไปต่อแล้วนะ ปิดคลิปจริงๆแล้ว เพราะแบบเสี่ยงที่จะแบบไม่แตกแล้วอะเล่นเล่นเล่นมาสักพักแล้วอะจะ6 นาทีแล้วอะ แน่นอนคือแบบว่าคือถ้าแบบเล่นนานไปอะมันจะไม่แตก แล้วแต่เกมนะ บางเกมก็แบบเล่นนานๆถึงจะแตกดี แต่บางเกมนี่คือเล่น2 นาทีก็แตก ลดลงมาแล้ว ยายหนูจ๋า หยุดเลย พอแค่นี้ได้แล้ว จะไปต่ออีกยังไง ดูดิยังไม่หยุดอีก ยังไม่ยอมหยุด มันยังไม่ยอมหยุด
666
ไปควรพอได้แล้วนะ
太秀了
เราจะหมดพอกันที่เท่านี้นะคะ เบ็ดที่9 บาทนะ เนี่ยก็ยังแตกอยู่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ หนูจ๋าได้กำไรแล้ว พอแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งแล้ว 1,400 บาทสำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะท่านผู้ชม มวบมวบ